สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุ้มคุ้มเรื่องบ้านค่ะ คุ้มเรื่องบ้านนะคะเป็นช่วงที่เราจัดทำมาเพื่อเป็นการแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านซึ่งการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราทำไปหลายคลิปมากๆไม่ว่าจะเป็นโซฟาเอ่ยที่นอนเอ่ยชุดห้องนอนเอ่ยเราก็เคยทำไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูหัวข้อพวกนี้สามารถดูย้อนหลังได้แต่วันนี้มะนาวจะพาไปดูคุ้มๆเรื่องบ้านที่เกี่ยวกับโชว์ทีวีบอกเลยว่าการเลือกซื้อโชว์ทีวีนี่ง่ายมากมีแค่4ข้อเท่านั้นเองนั่นก็คือ 1. เรื่องของขนาดพื้นที่ 2. ขนาดของทีวี 3. สิ่งที่จะได้เมื่อซื้อโชว์ทีวีกลับไปและ 4 เรื่องของการขนส่งค่ะ ขอบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มะนาวพูดไปง่ายๆแบบนี้งบไม่เกิน 20,000 นิดๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครอยากซื้อโชว์ทีวีแบบไม่พลาดแล้วยังประหยัดเงินคุ้มเงินคลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ และโชว์ทีวีที่มะนาวจะพูดถึงวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด4รุ่นด้วยกันซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นตัวฮอตฮิตขายดีที่สุดเลยแต่วันนี้เราไม่ได้มาขายโชว์ทีวีแต่ถ้าใครอยากได้รุ่นนี้ 20,900 นะคะไม่ได้ขายนะคะแต่ซื้อได้นะคะมากันที่หัวข้อแรกหัวข้อแรกก็คือขนาดอันนี้คือหัวข้อใหญ่สุดเลยนะลูกค้าต้องรู้จริงๆขนาดพื้นที่ที่ลูกค้าจะวางโชว์ทีวีมีขนาดเท่าไหร่ วิธีดูง่ายๆลูกค้าเวลาวัดเรารู้กันอยู่แล้วเวลาวัดมะนาวแนะนำให้วัดจากพื้นยิ่งถ้าหมู่บ้านไหนมีบัวขอบบัวต้องวัดพื้นด้วยพื้นในที่นี้คือห้องนี้กว้างเท่าไหร่เดี๋ยวมะนาววัดให้ดูสาธิตนิดนึงแต่ว่าที่ร้านของเราเนี่ย ไม่มีบัวนะคะเป็นงานแบบว่าขอบโล่งๆ ตัวนี้ ขนาดพื้นที่ห้องนี้เท่าไหร่ อยู่ที่3เมตร70นะคะห้องนี้กว้างอยู่ที่3เมตร70ทีนี้เรื่องของความสูงทำไมถึงพูดถึงเรื่องของความสูงดูขนาดโชว์ทีวีซะก่อน สูงใหญ่โตขนาดนี้เพราะฉะนั้นแต่ละบ้านมีความสูงความเตี้ยไม่เท่ากันยิ่งบ้านสร้างเองต้องระวังเพราะฉะนั้นมะนาวขอวัดผนังว่าร้านของเราสูงเท่าไหร่เวลาวัดความสูงอย่าวัดแค่จุดใดจุดหนึ่งเช่นลูกค้าวัดตรงกลางผนังเลย สมมุติอยากวางห้องนี้เอาวัดกลางตรงนี้ขึ้นไปเลยแต่มันอาจจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งได้เช่นลูกค้าเคยประสบปัญหาว่าเอาไปวางปุ๊บอ้าวผนังบ้านพี่สูงไม่เท่ากันนี่นาฝั่งนี้วัดปุ๊บเวลาวัดที่วางนะคะวัดพื้นที่ที่เราจะวางนะเข้าไปแบบนี้แล้วก็วัดเข้าไปฝั่งนี้สูงอยู่ที่2เมตร75ฝั่งนี้วัดฝั่งแรกเสร็จ ถือมาอีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะวัดไปเลย ฝั่งนี้ สูงเท่าไหร่ ปุ๊บ ฝั่งนี้สูงอยู่ที่2เมตร74เห็นไหมคะว่ามันมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นให้วัดให้ดีแนะนำว่าวัดอย่างน้อย2จุดสูงฝั่งขวาสูงฝั่งซ้ายเพื่อที่เราจะวางโชว์ทีวีได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สบายใจอย่างตัวนี้ลูกค้าเห็นชัดเจนอยู่แล้วโชว์ทีวีอย่างพิงโกเนี่ยสูง2เมตร30ตัวนี้จะมีพื้นที่เหลือด้านบนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามีความสูงอยู่ที่2เมตร74 2เมตร75เนี่ยวางได้แน่นอนและอีกจุดหนึ่งนะคะที่ลูกค้าห้ามลืมนะคะในเรื่องของการเผื่อพื้นที่เผื่อพื้นที่ยังไงอย่างเช่นลูกค้าอยากซื้อโชว์ทีวีตัวนี้ขนาด3เมตรต้องมีพื้นที่ให้น้องขยับขยายได้บ้างสักประมาณ3เมตร10เซนเผื่อเอาไว้ข้างละ5เซนเป็นการอุ่นใจลูกค้าอย่าลืมว่าเฟอร์ลอยตัวต้องประกอบในห้องที่ลูกค้าจะจัดวางแล้วถ้าลูกค้าอยากให้อยู่ในผนังเนี่ยก็ต้องดันน้องเข้าไปถึงจุดนั้นๆต้องมีพื้นที่ที่น้องจะแบบอึบซ้ายอึบขวาแล้วก็เข้าไปข้างในได้นะคะเป็นการ save อย่างหนึ่ง 1เฟอร์จะไม่ขูดบ้านเฟอร์ไม่เสียหายวอลเปเปอร์ไม่เสียหายอันนี้คือ save ลูกค้าจริงๆเฟอร์ลอยตัวทุกชิ้นเผื่อขนาดไว้เลยบางทีมันอาจจะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคลูกค้าลืมดูวัดลืมดูบัวลืมดูเสาก็ได้พวกนี้ช่วยได้เยอะและลูกค้าจะไม่เสียเงินเปล่าและหัวข้อที่2นะคะนั่นก็คือเรื่องของขนาดทีวีค่ะอันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะมาอยู่ในห้องแบบว่ามุมสลัวสลัวจัดไฟเหมือนอยู่โรงหนังในคลิปนี้ไม่ได้ขายค่ะแต่มีขายหน้าร้านนะคะมาซื้อได้นะคะ 23,900 บาทเท่านั้นไซส์3เมตรจ้ะแต่ว่าไม่ได้ขายนะคะคลิปนี้แต่ว่าซื้อได้ ขนาดทีวีจริงๆแล้วแบ่งเป็น2หมวดหมู่ย่อยๆได้ง่ายมากอย่างแรกเป็นสายอินกับหนังมีทีวีในดวงใจอยู่แล้วได้มาเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากพี่ป้าน้าอาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายมากลูกค้าวัดขนาดทีวีก่อนเลยนะคะเพราะเรามีของเดิมอยู่แล้วใช่ไหมวัดขนาดทีวีวัดยังไงปกติเวลาลูกค้าไปซื้อเนี่ย55 นิ้ว65 นิ้ว70 นิ้วเขาวัดกันเป็นแนวนี้ ใช้ไม่ได้กับงานโชว์ทีวีนะคะบอกเลยว่างานแนวเฉียงอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้มันกะยากจริงๆถ้ามีทีวีอยู่แล้วเวลาวัดให้วัดจากซ้ายไปขวาเลยวัดตรงๆอย่างนี้เลยง่ายๆเลยไปถึงเดินกลางฟรึ้งตัวนี้150เซนติเมตร วางตัวนี้ได้ไหม อ่ะลอง150เซนติเมตร โอ้โหสบายเหลือซ้ายเหลือขวาอย่างนี้คือวางได้เลยแล้วลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรุ่นนี้ไปอ่ะวางทีวีลูกค้ามีอยู่ได้แน่นอนอันนี้เป็นทริคที่เราแนะนำย้ำนักหนาเลยเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าพลาดเวลาไปซื้อสำหรับคนที่มีทีวีอยู่แล้วลูกค้าแบบที่2คือพี่ยังไม่มีทีวีเลยพี่ยังไม่ได้ซื้อหรือคิดว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้วในอนาคตลูกค้าลองดูโชว์ทีวีแบบที่ชอบได้เลยเลือกแบบที่ชอบตามขนาดที่ใช่อันนี้ฟรีสไตล์เลือกยังไงก็ได้พอได้โชว์ทีวีเสร็จปุ๊บค่อยวัดขนาดตรงที่วางทีวีแล้วไปซื้อทีวีถ้าลูกค้าไปที่ห้างลูกค้าวัดทีวีได้เลยว่าเนี่ยตัวเนี้ย ใส่ในช่องตรงนี้ได้ไหม สรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะคะสำหรับข้อ 2 เรื่องของขนาดทีวี 1. ถ้าลูกค้ามีทีวีอยู่แล้ว ยึดถึงทีวีที่เราใช้เป็นหลัก แต่ถ้ายังไม่มีทีวี ลูกค้ายึดถึงพื้นที่เป็นหลักเลย แล้วเลือกรุ่นตัวโชว์ทีวีได้เลย แล้วค่อยไปเลือกทีวีนะจ๊ะ เราได้ขนาดพื้นที่แล้วเนาะ เราได้ขนาดทีวีไปละ ทีนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว จุดที่เราจะตัดสินใจเสียเงิน ว่าเราจะซื้อโชว์ทีวีสักตัวหนึ่งเนี่ย เราได้อะไรบ้าง แล้วมันคุ้มค่าไหมเหนือสิ่งอื่นใดตัวนี้ค่ะ กว้าง 3 เมตรนะคะ สูง 2 เมตร 20 23,900 บาทนะคะแคนเซอร์ อันนี้ลูกค้าซ้อมวัดได้นะคะ กว้าง 3 เมตร สูง 2 เมตร 20 เท่านั้นค่ะลูกค้า อ่ะ มาที่ข้อ 3 คุ้มแค่ไหน ถ้าลูกค้าอยากซื้อโชว์ทีวีสักตัวหนึ่งเนี่ย ลูกค้าคิดว่าพอซื้อไปแล้วลูกค้าได้อะไรบ้างใน 1 ตัว อย่างแรก ลูกค้าได้ background ตรงนี้สวยมาก ใหญ่โตมโหฬารเป็นลายหินอ่อนแบบนี้ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟควบคุมให้เสร็จสรรพมีช่องเก็บปลั๊กตรงนี้ให้อีก คุ้มละหนึ่ง อย่างที่ 2 ลูกค้าได้ตู้โชว์ซ้ายขวาแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อย่างที่ 3 ถ้าตู้เก็บของยังไม่พอ มีช่องด้านล่างตรงนี้มอบให้อีก เพราะฉะนั้นคือตรงนี้เป็นมาให้แล้วทุกอย่าง เรียกได้ว่าเหมือนกาแฟสำเร็จรูป 3 in 1 มีให้ครบหมด ออกแบบสีให้ดีไซน์ให้ขนาดให้ หน้าตาโดยรวมให้ไม่ต้องไปจินตนาการเลยว่า สีนี้จะสวยไหมสีนี้จะไม่สวย อันนี้คิดมาให้แล้วครบจบประหยัดเวลาในการซื้อ ประหยัดเวลาในการเอาไปประกอบตั้งไว้ที่บ้านตู้โชว์ซ้ายขวา มูลค่าตัวละประมาณเกือบหมื่นถ้าสูงขนาดนี้ background ด้านหลัง งาน built-in ประมาณ 15,000 16,000เลยนะคะโต๊ะด้านล่างอีก ฟาดกันไปเบ็ดเสร็จเนี่ย ถ้าลูกค้าสร้างเองนะ แล้วต้องจ้าง interior ออกแบบ ต้องจ้างมัณฑนากรนู่นนี่นั่น สีต่างๆ พี่ช่างอีก 5-6 หมื่นไม่รู้อยู่หรือเปล่า แต่ถ้าซื้องานสำเร็จรูปแบบ 3 in 1 อย่างนี้ จัดไปเลยค่ะ 23,900 บาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้แคนเซอร์ เพราะฉะนั้นนะคะสรุปง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าซื้อโชว์ทีวีที่สำเร็จรูปมาแล้วแบบนี้เลย คือครบจบในตัวเดียวจริงๆ เป็นทั้งตู้โชว์ เป็นทั้งที่วางของ เป็นทั้งที่ติดทีวีได้ ตรงนี้คือเขาคิดมาให้เสร็จแล้ว ครบจบในหนึ่งตัว เอาทีวีมาติดตั้งนั่งดูได้เลย เดี๋ยวเราจะไปข้อสุดท้ายกันที่โชว์ทีวีตัวถัดไปจ้า และส่วนสุดท้ายค่ะ เรื่องของการขนย้าย ลูกค้าได้ขนาดแล้วได้ทีวีแล้ว ได้ตัวที่ถูกใจแล้ว ทีนี้สิ่งสุดท้ายคือ แล้วพี่จะเอากลับบ้านยังไงอะมันจะไปอยู่บ้านพี่ได้ยังไงอะน้อง เรื่องของการขนส่ง อันนี้ง่ายมาก ทางร้านเราดูแลให้ ซื้อกับเรานะคะ ซื้อกับเราเราดูแลให้ เราส่งให้อยู่แล้วกรุงเทพปริมณฑลเราส่งไปประจำสินค้าพวกนี้ง่ายมากต่อการขนย้าย เพราะ น้องจะไปเป็นแพ็คไปเป็นกล่องเลยนะ แล้วไปประกอบให้ใหม่ที่ห้องที่ลูกค้าจะจัดวาง เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าบอกว่าประตูพี่เนี่ยมันสูงแค่ 2 เมตร ตัวนี้สูง2เมตร20 จะเข้าได้ไหม เข้าได้แน่นอนค่ะ หรือว่าลูกค้าบอกว่าทำไงดีพี่มีแบบเงินสำหรับซื้อโชว์ทีวีเนี่ยจำกัดงบแค่ 30,000 เองที่จะเอาตัวนี้ได้ไหมสบายมากค่ะลูกค้าตัวนี้ 29,000 บาทค่ะ 29,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดค่ะ กว้าง 3 เมตรนะคะ สูง2เมตร20 อย่าลืมวัดก่อนซื้อ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า อยากจะรีโนเวทบ้านใหม่ ตัวนี้ลูกค้าแค่จ้างช่างเฟอร์มารื้อออกแล้วก็เอาออกไปได้เลย โดยที่ผนังบ้านไม่เสีย พื้นบ้านไม่ช้ำไม่ต้องเจาะรูรื้อยกออกได้เลย ง่ายมากๆจริงๆ ถ้าไม่เจาะบ้านเนี่ยบ้านไม่ช้ำขายได้ราคานะคะ และทั้งหมดทั้งมวลที่มะนาวพูดไปในคลิปนี้นะคะ สรุปง่ายๆคือ 4 ข้อด้วยกันสิ่งที่ลูกค้าต้องรู้ในการมาซื้อโชว์ทีวี 1. ขนาดพื้นที่ที่จะวาง 2. ขนาดทีวี 3. ความคุ้มค่าตรงสเปคตรงความต้องการไหมและ 4 เรื่องของการขนย้ายขนส่งนะคะ อย่างถ้าสมมติลูกค้ามีพื้นที่น้อยกว่า 3 เมตร น้อยกว่าทั้ง 4 ตัวที่เราพาไปดูก่อนหน้านี้ร้านเรายังมีขนาดอื่นอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น2เมตร40 แบบนี้ หรือจะเป็นเมตร80 หรือจะเป็น 2 เมตร เราก็มีเหมือนกัน เรามีอีกมากมายหลายขนาด แต่บอกเลยว่าทุกขนาดที่ลูกค้าต้องการใช้ทริค 4 ข้อนี้ใช้ได้จริง ๆ รับรองว่าถ้าวัดตามนี้ 4 แบบนี้ ลูกค้าจะซื้อโชว์ทีวีได้อย่างคุ้มเงิน คุ้มราคา ปังปุริเย่ใช้ได้นานเลิศมากๆ จริง ๆ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปสไตล์แบบนี้ การให้ทริคการให้เก็บความรู้นะคะ หรือว่าใครมีทริคดีๆอะไร พูดคุยกันได้ละที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook คลอง9เฟอร์นิเจอร์ IG คลอง9เฟอร์นิเจอร์ TikTok @คลอง9เฟอร์นิเจอร์ และช่องทางสุดท้ายที่ลูกค้ากำลังดูอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือ YouTube Channel ของ9เฟอร์นิเจอร์ค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เรายินดีเสมอแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคุ้มๆเรื่องบ้านมะนาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ขายนะ แต่ข้างหลังอ่ะ19,900 นะคะ จัดโปรนะ